สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัจฉรา แซ่หลี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวิรุณเทพ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ในยุคโรคระบาดโควิด-19 ที่ทุกคนได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อน หนูและครอบครัวเองก็เช่นกันที่ได้รับผลกระทบนั้นทำให้ไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้เล่นสนุกกับเพื่อนๆ อย่างที่เคย แต่สิ่งที่ทำให้หนูมีกำลังใจ และเพิ่มความสุขให้กับหนูก็คือ การที่หนูได้ใช้เวลาทำกิจกรรมกับคุณแม่ คุณแม่หันมาสนใจหนูมากยิ่งขึ้น ได้ดูหนัง ทำกับข้าว และทำการบ้านด้วยกัน ลดช่องว่างระหว่างหนูกับคุณแม่ หนูจะทำหน้าที่ลูกที่ดี จะเป็นเด็กดีของคุณแม่ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณโครงการวัชระออนแอร์ปลุกปั้นนักเผยแผ่พระพุทธศาสนา สู่ยุค New Normal ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ วัดสันต้นเปา ตำบลแม่ข่า อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณค่ะ